5 ຕໍ່ 2 ແລ່ນໄປເຈີໜ້າເລີຍ.
ເຕັມທີ່ເລີຍນະ.
ຕົວນີ້ທີ່
ອຸ້ຍ ຢູ່ໃສວະ? ໂອ້ ເທິງພູ.
Marked a location.
ເหี้ຍ. ຟ້າວບວກ.
อย่ายิง โอ้โห ก่อนว่าจะตีมัน
Marked a location.
ອີຫຍັງວະ?
Enemies ahead.
มาสองตัว
Watch out.
มันไม่ใช่สองตัวแล้ว
โอ้โห มึง เพื่อนมันเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าเต็มตี้นะเมื่อกี้
พี่ซ้ายมือพี่เบอร์สี่ซ้ายมือ
อันนั้นน็อกเยอะ
เออบอกเขาซ้ำไง
อยากน็อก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 อยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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  ฝันว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 
Watch out!
ไปได้ เอาจากโตละ
แนมอย่างมึงแนมอย่างมึง
เบิดบ่ปุ้ย
บ่มากให้นะเบอร์สองแล่นไปเจอหน้าเลย
ดูมันดักเลยพี่นะสองตัว
เต็มที่เลยนะ สามหลังให้เบอร์หนึ่งเดี๋ยวไปหา
มันยิงมาเลยเสียที
อ้าว
มียาแล้วบ่
มี ไปซอยครับปุ้ย
ไอ้นี่กำลังไปหาเด้อ
ไม่ค่ะ
มาร์คเบอร์สาม
สวย ไม่ใช่ ซุบรถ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  ตีมากดูติ โอ้คันเราเปิดไมค์ลบนำคือสิคัก สอง
หินนี่หินนี่หินนี่ หินนี่
Watch out!
เอาเลยผมเลย หมดแล้วติ
ตีลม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 
เอาดู ข้างหน้า
Enemies ahead!
ตุ้มตุ้มหน่อยติตุ้มหน่อย ตุ้มข้างหน้าแหละเออ
Marked a location.
อ๋อประสงค์หมดเถอะ
ล้างล้างล้าง
Enemies ahead!
ต้องจะตีไกล
ไว้ ที่ไกล สองสามสาม มันระเบิดขึ้นยังเหลืองข้างหลัง
ว่าบางลุงลุม มันถึงยิงอยู่พี่
Watch out!
มันถึงอยู่ลุมยิง
ที่บอกไปนั่นติ ของตัวด้วยคันนี้ ไว้ เลย ลงไป ทำบอกไปรถ สวย